สวัสดีครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เร่งทำในสวนในช่วงต้นฝนปีนี้นะครับคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาใส่เชื้อเห็ดตับเต่ากับต้นแคบ้านนะครับ ต้นแคเป็นพืชตระกูลถั่วที่ตอบสนองต่อไมคอไรซาได้ดีก็คือเชื้อราเห็ดตับเต่านั่นเองนะครับนี่คือต้นแคบ้านที่ผมไปซื้อมา สูงน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนี่แหละเริ่มดำเนินการเลยครับเริ่มจากขุดหลุมครับผมจะขุดหลุมตามปกติ เสร็จแล้วก็จะรองหลุมด้วยปุ๋ยคอกเก่าหนึ่งถ้วยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันตามคลิปนี้เลย จากนั้นครับก็จะนำต้นแคลงปลูกทันที แต่ยังไม่กลบดินนะ ตั้งไว้กลางหลุมแล้วเทเชื้อเห็ดตับเต่าใส่เข้าไปนะครับ เชื้อเห็ดตับเต่าที่เห็นในขวดนี้เป็นสูตรเจือจางนะครับไม่ใช่สูตรเข้มข้นก็คือซื้อมา หกร้อยมิลลิลิตร แบ่งครึ่งเอาใส่ขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรแบบนี้แล้วผสมน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับใส่ตามคลิปนี้เลย จากนั้นผมก็จะกลบดินครับ เสร็จแล้วก็คลุมด้วยเศษหญ้าแห้งฟางแห้งจบเลยครับไม่ต้องรดน้ำตามนะ สูตรผมนะครับไม่ต้องรดน้ำตามไม่งั้นมันจะไปเจือจางเชื้อเห็ดเปล่าๆนะครับให้เชื้อเห็ดตับเต่าหรือไมคอไรซาเนี่ยมันได้เกาะอยู่กับรากพืชทีละน้อยนะครับก็แค่คลุมฟางคลุมหญ้าแห้งรักษาความชื้นไว้ก็พอถัดมาอีกฝั่งหนึ่งครับห่างกันสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซน ผมก็จะปลูกต้นสโหนครับขุดหลุมปลูกตามปกติเสร็จแล้วก็ต้นสโหนที่เพาะไว้หรือไปถอนมาคลิปนี้ผมไปถอนมานะ เอามาเด็ดยอดออกครับเสร็จแล้วก็ปลูกลงไป กลบดินตามปกติครับ จากนั้นก็คลุมฟางเหมือนกัน แต่ว่าสโหนยังไม่ใส่เชื้อเห็ดนะครับก็รดน้ำตามปกติ เหตุผลที่ไม่ใส่เชื้อเห็ดก็เพราะว่าเป็นสโหนที่ถอนมาปลูกนะครับให้เขาสร้างรากสักหนึ่งเดือนก่อนค่อยใส่เชื้อเห็ดแต่ว่าถ้าเป็นสโหนที่เพาะก็สามารถใส่เชื้อเห็ดได้เลยอันนี้เป็นเทคนิคผมนะจะปลูกคู่กันเหตุผลที่ผมปลูกสโหนคู่กับแคบ้านก็เพราะว่าต้นแคเป็นพืชอายุยาวกว่าสโหนนะครับสโหนเป็นพืชอายุสั้นปีเดียวมันก็จะตายแล้วแต่สโหนมีการตอบสนองของเชื้อเห็ดตับเต่าได้ดีปลูกคู่กันไปแบบนี้เลยในคลิปนี้ปลูกไปสิบต้นใส่เชื้อไว้ทุกต้นเลยนะครับอีกประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนถึงจะใส่เชื้อรอบที่สองเดี๋ยวคงได้ติดตามผลให้ชมเป็นระยะนะครับไม่รวมแปลงที่ปลูกสโหนเป็นแปลงเลยก็มี แล้วก็ใส่ไว้กับต้นไม้อาศัยอีกหลายอย่างก็มีคิดว่าเรื่องเห็ดตับเต่าเนี่ยคงได้อัปเดตกันหลายวิดีโอนะครับสำหรับท่านที่มีต้นแคที่ปลูกอยู่แล้วก็สามารถใส่เชื้อได้นะครับเพราะว่าเห็ดตับเต่าเนี่ย มันเกิดกับต้นแคได้จริง เกิดกับต้นสโหนได้จริง เกิดกับต้นลำไยได้จริง ต้นมะนาวผมก็เคยเก็บเห็ดตับเต่าใต้ต้นมะนาวในสมัยเด็กนะครับ สามารถเป็นไม้อาศัยของเห็ดตับเต่าได้ หัวเชื้อเจือจางหนึ่งขวดที่ผมแบ่งมาจากหัวเชื้อเข้มข้น หกร้อยมิลลิลิตร เนี่ย ใส่ขวดที่ผมถืออยู่นี้ใช้กับต้นแคได้สิบต้น ค่อยๆใส่ไป ถ้าเอาสูตรเข้มข้นใส่ไปเลยเนี่ย เกรงว่ารากพืชมันจะรับไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆทำ อันนี้สูตรผมนำมาอัปเดตให้ชม นำมาเล่าสู่กันฟังครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก อย่างที่บอกไป คาดว่าคงได้ติดตามผลให้ชมหลายคลิปวิดีโอเลย เรื่องเห็ดตับเต่า เป็นเห็ดที่ผมชอบกินครับ ผมต้องเพาะให้เกิดในสวนให้ได้ เพราะว่าปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ลุยเรื่องไม้เศรษฐกิจหลายอย่าง ลุยเรื่องสวนไผ่ สวนไผ่ก็สมบูรณ์แบบ ก็มาลุยเห็ดตับเต่ากันสักตั้ง มันจะออกจริงหรือไม่ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ